เป็นฤดูกาลที่ Barca คว้าสี่แชมป์ที่ผิดหวังที่สุด ซึ่ง Beckham บอกว่าสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุด เขามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนตาข่ายของโกเป็นสีชมพู ฮัลโหลแซบ Beckham มาไทยเมื่อวานนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ ก็เลยอยากจะพูดถึงรองเท้าของ Beckham ที่ผมชอบมากที่สุดนะฮะ แล้วก็มีคนตาดีมาก ฉะนั้นวันนี้ก็เผยโฉมให้ดูชัดๆเลย รองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าของ Beckham ในปี สองพันสิบสอง เป็นฤดูกาลสุดท้ายนะฮะ ที่เขาเล่นที่อเมริกากับทีม แอล เอ Galaxy ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเล่นที่ฝรั่งเศสกับ Paris Saint-Germain อีกประมาณไม่ถึง ห้า เดือนก่อนที่จะเลิกเล่นไป ผมว่าเป็นคู่สำคัญมาก คือถ้าเกิดเป็นคนมองลึกๆเนี่ยในปี สองพันสิบสอง เขาเริ่มสร้างชื่อ คือสมัยก่อนเนี่ยนักเตะเขาจะใส่รองเท้าสีดำๆนะฮะ ไม่ก็ขาว ไม่มีการเล่นสีสัน แต่ฤดูกาลสุดท้ายที่อเมริกาเนี่ยเขาใส่คู่นี้ และใครจะไปรู้ฮะว่า มาในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าของทีมและทีมปัจจุบันเขาสีอะไร เป็นสีชมพูนะผมว่ามันเป็น coincidence หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่สุดยอดมาก แล้วก็เป็นคนที่เปิดตลาด คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้หญิงเท่านั้นถึงจะใส่สีชมพู แต่หลังจากที่คู่นี้ออกมาแล้วก็ Beckham เป็นผู้นำในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยเราก็เห็นว่าสีชมพูเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ แล้วก็คนจี๊ดจี๊ดปีกจี๊ดจี๊ดวิ่งจี๊ดจี๊ดก็จะมาใส่สีชมพูกัน แล้วก็ต่อจากเรื่องนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมว่าชีวิตของ Beckham ผูกพันกับ สีชมพูก็คือตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในสามของเจ้าของทีม นกกระสาชมพูหรือว่าอินเตอร์ไมอามี่ซึ่ง Beckham บอกว่าสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุด อันดับที่หนึ่งก็คือการดึงตัวลีโอเนลเมสซี่นะฮะเข้ามากับสองเขามีส่วนร่วมในการเปลี่ยนตาข่ายของโกเป็นสีชมพู ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ตลอดเวลาถ้าเกิดเราคิดถึงช็อตเด็ดรองเท้า Beckham ที่สุดสำหรับแชมป์จัดไป this one is more than alright อ่ะ Beckham มาแล้วฉะนั้นคนที่อยู่ในทีมของ Beckham ก็คือลิโอเนลเมสซี่ ผมมีรองเท้าเมสซี่หลายคู่มากเลย คู่นี้ส่วนตัวไม่ใช่คู่ที่ชอบความสวยที่สุด แต่ผมว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์ที่สุดของเมสซี่ เพราะว่าเป็นคู่ที่เมสซี่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด แล้วมันบังเอิญจริงๆครับ มันเป็นของปี สองพันสิบสอง คือสองคู่นี้ พี่น้องฮะ ปีเดียวกัน ถ้าเกิดใครจำได้รองเท้าคู่นี้ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เมสซี่ คือปกตินักบอลเนี่ย ถ้าเกิดคุณยิงได้ สามสิบ ประตูใน หนึ่ง ซีซั่นนี่สุดยอด สี่สิบ นี่คือมหัศจรรย์ ห้าสิบ คือบ้าไปแล้ว ลองเดาสิครับ เมสซี่ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สิบสอง จับไปกี่ลูก เจ็ดสิบสาม ลูก แต่เป็น เจ็ดสิบสาม ที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็เขียนบทไม่ได้ คือทุกคนคิดว่าถ้าเกิดเมสซี่เนี่ยสามารถจัดไป เจ็ดสิบสาม นั่นจะต้องเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของบาร์เซโลนาไม่ใช่นะฮะ เพราะว่านั่นเป็นฤดูกาลที่ Barca คว้า สี่ แชมป์ที่ผิดหวังที่สุด หลายคนอาจจะงงอ่ะ เพราะอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือฤดูกาลนั้นเนี่ยเปิดมาก็ชนะเรอัลมาดริดได้แชมป์ซูเปอร์คัพของสเปน หลังจากนั้นก็ไป beat ปอร์โตนะครับได้แชมป์ยูเอฟ่าซูเปอร์คัพ แล้วก็จัดหนัก สี่ศูนย์ over ซานโตสได้แชมป์สโมสรโลก แล้วก็ได้แชมป์บอลถ้วยของสเปนอีก แต่พี่น้องฮะสองถ้วยที่สำคัญที่สุดก็คือลาลีกาหรือว่าลีกสเปนเนี่ยได้ที่ สอง เพราะว่าดันไปเจอกับเรอัลมาดริดในยุคที่ร้อนแรงที่สุดของโจเซ่มูรินโญ่ ซึ่งซีซั่นนั้นเนี่ยเรอัลมาดริดเป็นแชมป์แล้วก็สร้างสถิติได้แต้มมากที่สุด หนึ่งร้อย แต้ม most away wins most goals scored best goal difference คือ Barca นี่เล่นได้สุดยอดแต่ปีนั้นคือคือปีที่มาดริดเทพที่สุดนะฮะ ส่วนในฟุตบอลชิงแชมป์สโมยุโรปที่ใหญ่ที่สุดก็คือ UEFA Champions League เนี่ย Barca ก็ไปแพ้ สิงห์เชลซี แล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่เป๊ปคุมทีมคือใครจะไปเชื่อฮะ นั่นคือปีที่ดีที่สุดของเมสซี่ แต่หลังจากปีนั้นเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จาก Barca และหลังจากนั้นบาร์เซโลนาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเมสซี่เนี่ยเขาเป็น มีช็อตเด็ดคือปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ใช่นักฟุตบอลของทีมทีมนั้นโอกาสที่เขาจะมีรูปคุณเนี่ยน้อยมาก แต่เมสซี่เนี่ยอย่างน้อยมี สาม ทีมที่เขาไม่เคยสังฆกรรม มี สาม ทีมที่เขาไม่เคยเล่นด้วย แต่มีรูปของเขา รูปที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ฝึกของแมนยูเพื่อเป็นการทำให้ทุกคนเท้าติดดินว่าขนาดเมสซี่ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วเขายังเช็ดรองเท้าเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงหรือความเทพขนาดไหน ความเป็นคนของเราต้องเท่ากัน แล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ที่เยอรมนีนะครับของบาเยิร์นเมสซี่ไม่เคยเล่นให้กับบาเยิร์นครับ แต่เนื่องจากเมสซี่เนี่ย เคยสร้างสถิติ ยิง เก้าสิบเอ็ด ประตู ให้กับทั้งสโมสรและทีมชาติเหนือเกิร์ตมุลเลอร์ซึ่งเป็นตำนานของบาเยิร์นและก็เยอรมันนะครับ และบังเอิญทั้งคู่ก็มีสปอนเซอร์เหมือนกันแหละ ทางด้านเมสซี่ก็เลยส่งเสื้อตัวนี้มาด้วยรักและเคารพ ซึ่งปรากฏว่า มุลเลอร์ก็มอบให้กับพิพิธภัณฑ์ของบาเยิร์นก็เลยอยู่ในบาเยิร์นมุนเชนมิวเซียมนะครับ และก็แน่นอนครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของคาตาร์เพราะว่าเพิ่งเป็นแชมป์บอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ฉะนั้นตัวคนเดียวมีอยู่ ใน สาม ที่และคู่นี้แหละครับ เป็นคู่ประวัติศาสตร์ แต่มีอีกคู่หนึ่งครับที่ผมชอบมากที่สุด แล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตน แล้วก็อยากให้เราทุกคน ลองหาข้อมูลดู คนไทยอาจจะเป็นคนเริ่มแฟชั่นสองสีก็ได้ เพราะว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยพูม่าได้ออกรองเท้าข้างละสีนะฮะสีฟ้าแล้วก็สีชมพูซึ่งผมชอบมาก แล้วปกติเนี่ยรองเท้าฟุตบอลเขาจะแบ่งกันเลยว่าอะ อย่างเงี้ย ถ้าเป็น Predator เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับพวกกองกลาง แต่ถ้าเกิดเป็น เอฟ ห้าสิบ หรือว่าตอนนี้เป็นรุ่นของ X ก็จะเป็นกองหน้าจี๊ดจี๊ดแต่ว่าในรุ่นนี้ของ Puma เนี่ย ทุกตำแหน่งสามารถใส่ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เจลูจิบุฟฟอน นะฮะโกตำนานอิตาลี ดานเต้กองหลังบราซิเลียน เซสฟาเบรเกส
Chubby.
แล้วก็มาริโอบาโลเตลลี่ ซึ่งผมสงสัยจริงๆครับ ว่าลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเนี่ยหนึ่งในนักเตะที่เป็นคนแรกๆในประเทศไทย หรืออาจจะเป็นคนแรกๆของโลกเนี่ย เขาใส่รองเท้าสองสีก่อนที่จะมีพูม่าคู่นี้หรือเปล่านะเพราะว่าลีซอร์เนี่ยชอบใส่รองเท้าข้างละสีแล้วผมเนี่ยชอบมากเลยแล้วก็หลังๆพูม่าก็มาทำลองดูครับ ไม่แน่นะฮะ คนที่สตาร์ทเทรนด์นี้อาจจะเป็นคนไทยและอันนี้ก็เป็นสวยๆสามคู่ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับรวมไปถึงเสื้อแมนยูทีมวิว ตัวเดียวในโลกนะฮะอันนี้ก็บันทึกไว้ในวันที่ david beckham มาเยือนประเทศไทย ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสร้างรองเท้าที่ไม่เหมือนใครที่ต้มยำพลังบวกๆก็สามารถติดต่อเรามาได้ที่ช่องทางแชมป์จัดไป คุณวิวคุณชอบ คู่ไหนที่สุดคะสามคู่นี้อันนี้ จุดริเริ่มผู้ชายสายหวาน คู่นี้ เทพที่สุด
เลือกไม่ถูก
และอันนี้ ต้มยำแห่งสีสัน
ชอบสามคู่
ผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้ว่าผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้สนใจฟุตบอลเอาว่าถ้าเกิดคุณเห็นแล้วราคาเท่ากันสามคู่นี้
ถ้า ถ้าปิ๊งแรกของผู้หญิงวิว่าน่าจะเป็นคู่นี้
อ่า
อ่า
คู่ที่สอง
ถ้าเป็นปิ๊งแรกที่สองน่าจะนี้อันนี้ก็แมน
ใช่คืออันนี้จะเป็นอันนี้คือเน้นคือเน้นเน้น
แมนแมนหน่อย
performance
อืม
นะครับก็พี่น้องก็บอกแล้วกันครับว่าชอบคู่ไหนที่สุดแล้วก็รองเท้าฟุตบอล ที่คุณยังไม่เคยเห็นในโลกและอยากจะทำ เผื่อเรามาร่วมสร้างกันเพราะว่าถ้าเกิดเราหาสิ่งที่เราชอบมากที่สุดไม่ได้เราก็สร้างมันขึ้นมาเองซึ่งอันนี้คือ business ของแชมป์จัดไปรวมไปถึงวิววีโก้ที่เราจะนำศิลปะไปใส่ในทุกสิ่งอย่างให้อลังการยิ่งขึ้น I love you.